เอาเลยครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้มาอยู่กับผม Ju Reef นะครับผม แล้วก็ตามสัญญานะฮะ game ใหม่นะครับของช่องเรา แต่มันเป็นเกมเก่าแล้วประมาณ สองสาม ปีแล้วล่ะนะ ก็ชื่อเกมชื่อว่า Case Animatronics นะครับผม เคสแปลว่าเอ่อในภาษาเอ่อศัพท์ของกรมตำรวจอะสืบสวนสอบสวนนะฮะ ก็จะเรียกว่าแบบว่าเรียกเคสมันประมาณว่าเคสเคสฆ่าตัวตาย เคสกระโดดน้ำเคสอะไรพวกนี้มันแปลว่ากรณีเคสอะไรอย่างเงี้ย แต่ animatronic นี่ไม่รู้ว่ะมันว่ามันแปลว่าอะไรอ่ะ มันเป็นศัพท์ศัพท์ลึกซึ้งนะ ก็ไม่รู้อ่ะ หรือว่ามันไม่มีความหมายก็ไม่รู้นะ เรียนมาไม่เคยได้ได้ยินแต่มันไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรวะ เออ ก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีคำหยาบนะครับผม เพราะว่าอาจจะผมอาจจะด่าผี หรืออาจจะมีสิ่งอะไรที่ทำให้ผมหัวร้อนนะฮะ ก็ผมก็อาจจะเซ็นเซอร์ ถ้าขี้เกียจหน่อยก็อาจจะไม่ได้เซ็น ก็ต้องขออภัย ตอนนี้ก็ไปเล่นกันเลยดีกว่า เอ้ย เดี๋ยวเล่นกันเลยไม่ได้ ก็คือเกมนี้นะฮะ เราจะได้รับบทบาทนะฮะ เป็นนักสืบ ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว ชื่ออะไรบิชอปบิชอปนี่แหละ เพราะว่าผมไปอ่านข้อมูลใน Steam มา ก่อนที่จะซื้อเกมเนี้ย ผมก็ไปอ่านว่าเราเป็นอะไรยังไง เราเป็นนักสืบ เรากำลังได้รับคดีทำคดีอะไรบางอย่างนะครับผม ภายเราก็กำลังเหมือนเขาเรียกอะไรตามคดีกำลังทำงานเกี่ยวกับคดีอะไรบางอย่างอยู่ในกรมตำรวจจนดึกเลยอะนะฮะ แล้วก็มีเรื่องบางสิ่งบางอย่างมาขัดระหว่างเราทำงาน ก็คือเรื่องต่อไปนี้นี่แหละนะฮะ เรื่องต่อไปนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเรื่องอะไร เออ ลืมบอกไปว่าเกมนี้ ถ้าใครรู้จัก Five Nights at Freddy's นะฮะ มันเป็นตระกูลเกมผีที่แบบว่าเหมือนจะหน่อมแนมแต่ไม่หน่อมแนมนะฮะ ที่จะมีพวกเป็ดกระต่าย หมาจิ้งจอกนะฮะ เดี๋ยวผมจะ insert ขึ้นมาให้ดูรูปภาพ มันจะดูเหมือนหน่อมแนมนะฮะ เกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ อ่า แยกออกมาซีรีส์ Five Nights นะฮะ แยกออกมา เราไปเล่นกันเลยดีกว่าว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ไป ก่อนเล่นเกมอย่าลืมใส่หูฟัง คำเตือนเกมนี้มีภาพรุนแรง ไม่เหมาะสมสำหรับผู้ที่มีโรคหัวใจและหญิงที่ตั้งครรภ์ นี่มึงพูดเล่นปะเนี่ย มึงหยอกกูเหรอ <laughs> มาแล้ว อืม
<sighs> Looks like I fell asleep.
เออ ดูเหมือน ว่าเราจะหลับ
It's almost midnight.
ไปจนเที่ยงคืนเลยนะ
What is it?
อะไรอ่ะ
Strange. No one else should be here.
แปลก ไม่มีใครอยู่กันเลยเหรอ
I'll go check.
ออกไปดูหน่อยดีกว่า ออกไปเช็ค ฮะ มันให้ทำอะไรอ่ะ เออ ให้เลื่อนเมาส์ แล้ว อ๋อ กดตัว E อ๋อ แล้ว
Ah, yes, the tablet.
อ่าใช่ แท็บเล็ต
The department relies too much on this new monitoring system.
ที่ แผนก อ่ะ เปลี่ยนระบบ ใหม่ ในการตรวจ สอบ
At this rate, they'll soon give us a joystick and a lightsaber.
ให้ใช้คู่กับ lightsaber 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 เลยเหรอ
How much does it cost?
เครื่องละเท่าไหร่เนี่ย อ่า อืม
Okay, got it.
เข้าใจละ โอเค กดแท็บ กูกดถูกป่าวะ
What a comfortable gadget.
โอเคกดแท็บ
In ten years, these are gonna be everywhere.
ช่างเป็นอุปกรณ์ที่สะดวกจริงๆ
Still, human is irreplaceable.
อีกสิบปี เจ้า นี่คง
I'll go ahead and have a look around.
มีประโยชน์ทุกๆที่แหละ แต่ไม่มีอะไรจะแทนมนุษย์ได้
Battery drains out very quickly.
ฉันจะไป
Need to save the battery's energy.
คือแบตเตอรี่หมดเร็วมากเลยอะ เราต้องประหยัดแล้ว อืม กูอ่านซับไม่ทัน
Excellent. There's a charger in Ben's office.
เยี่ยม สิ่งที่จำเป็นก็คือที่ชาร์จ ชาร์จ
Hell, what is it?
อะไรอะ
Better approach the fuse box in the control room.
เราต้องเข้าไป ที่แผงควบคุม
According to the evacuation scheme on the wall in my room,
ดูได้ตามแผนอพยพในห้อง เรา แผงควบคุม
the control room is in B seven.
อยู่ที่ห้อง บี เจ็ด เออ เดี๋ยวก่อน นี่เราทำอะไรได้มั่งเนี่ย กด E เอ๋ มีอะไรอย่ามองเหรอ กดหมอบยังไงอะ กด E อะไรอะ โอ้ เมื่อกี้เราแอบใต้ ใต้โต๊ะได้ด้วยอะ เออเว้ย เฟี้ยวเฟี้ยว โอ้โห นี่มึงกินเหล้าด้วยเหรอ ต้องใส่คงจะเครียดนะฮะ อืม เมื่อกี้มันบอกว่าให้เราไป บี เจ็ด ใช่ไหม บี เจ็ด ตอนนี้เราอยู่ บี หนึ่ง ให้ไปเปิดสวิตช์ไฟ โอเค อ๋อ ไม่มีสัญญาณ โอเค ปิด เพราะมันมีแบตเตอรี่ โอ้โห มึงเปิดเหี้ยอะไรเสียงดังขนาดนี้นะ เดี๋ยว เหมือนเมาส์ เอ๊ะ มัน ไอ้เหี้ยเมาส์มันไวไปปะเนี่ย นี่คืออะไร ไม่ใช่ นี่กูต้องไปไหนเนี่ย วิ่งได้ไหม โอ้ วิ่งได้ โอเค อืม กูละเกียดไฟที่นี่จังเลย มึงไม่จ่ายไฟมั่งเหรอ โอ้โห นี่เปิดไฟแล้วนะ นี่เปิดแล้วเหรอเนี่ย ล็อกครับ ฮะ มีการแอบฮะ มีการแอบได้ด้วย มันช่าง อะไรอ่ะ โอ้โห กูเริ่มจะมึนหัวแล้ว ล็อก มันคืออะไรห้องน้ำ อ๋อ โอเค เรามาจากห้องไหน เรามาจากห้องนี้ ล็อกว่ะ เฮ้ย เหี้ย ตกใจแสง What อะไรมันซาวขนาดนี้เนี่ยมันซาวอะไรขนาดนี้เนี่ย หืม มีอะไรด้วยอ่ะแปด เอ้ยเหี้ย ใจเย็น แปดห้าแปดห้าเก้าห้าเหรอ เปิดไว้ มีโทรศัพท์ตรงนี้แล้วก็กดอะไรไม่ได้เลย อะไรวะ เปิดไม่ได้อ่ะ โอ้โอ้ย คีย์การ์ดเหรอ ไม่มีคีย์การ์ดเลยดิ ล็อกไปเลยวะ เอ๊ะ ทำไมมันเป็นแบบเนี้ย นี่มันหน้าโรงพักนี่ ร้อยเวรร้อยเวรอยู่ไหนวะ นู่น เอ็กซ์ สิบ เอ๋ นี่ไง เจอแล้ว กด E แค่อะไรวะไอสัตว์เจ็บท้องเลยอะไรกันครับเนี่ยจำสแกร์กูขนาดนี้เลยนะ
What a terrible dream.
ฝันน่ากลัวจังเลยเนี่ย
It is midnight already.
เที่ยงคืน แล้ว
Time to go home.
ได้เวลากลับบ้านแล้ว
Night call.
เสียงโทรศัพท์
Let's hope nothing serious.
ระวัง หวังว่าคงไม่มีอะไรซีเรียสนะ ฮัลโหลบิชอป นี่คือค่ำคืนที่วิเศษกูรู้ว่ามึงอาจจะคงจำกูไม่ได้หรอกเวลาก็ผ่านมานานแล้วที่เรา เคยได้คุยกัน นายชอบระบบเฝ้าระวังใหม่ไหม เมื่อวันหนึ่งเมื่อวันนั้นมึงเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปจากกูตอนนี้ถึงเวลาที่มึงต้องชดใช้แล้ว อพาร์ตเมนต์ของมึงอ่ะมันเป็นอดีตและมันจะทำให้มึงรู้เองทุกๆอย่าง มึงจะรู้เอง
What a psycho!
มันมันเป็นโรคจิตหรือ เปล่าวะ
What happened with the lights?
เกิดอะไรขึ้นกับไฟ
Is this some kind of deja vu?
มันคือเดจาวูหรือเปล่าวะเนี่ย
Um, I should go check out the fuse box in the control room.
เราจะต้องไปเช็คฟิวส์ และแผงควบคุมแล้ว เดี๋ยวก่อนดูของก่อน โอเคของเราไม่มีอะไร เดี๋ยวเราดูอืม ออกทางไหนวะกูลืม อ๋อมึงจะกระพริบทำไมเนี่ยกูมองแล้วไม่เห็นเลย ล็อก ออกทางนี้ เอาไงอ่ะ มันจะมีอะไรวะ โอ้ย เลข ต้องอยู่ที่ ถ้าจำไม่ผิดมันจะต้องมีหุ่นยนต์นอนอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวเราต้องไปดูกัน นี่ฮะหุ่นยนต์ โอ้โหเมาส์กู เจ็ด อะไรอะเจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งเหรอ ไปเราวิ่งกันดีกว่า โอ้ย กูอยากจะตั้งค่าเมาส์จังเลย เหี้ยอะไรครับเนี่ย เหี้ยอะไรกันครับเนี่ย เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่ง
Well, I need to find the electrical panel.
สัตว์มึงอะทำให้กูแพนิคไอ้เหี้ย โอ้ย ทีแรกกูกะว่ามันมันชิวๆเหี้ยคอนคอนแคนกูลุกเลย กูคิดว่ากูต้องกูกะว่ากูจะชิวๆแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงไม่ jump scare กูนะเหมือนเดิมเลยเนี่ยไอ้สัตว์มาหลบหลบเดิมเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่ไม่เดจาวูนะมึง กดไหมฮะ เหี้ยพอกดปุ๊บมันก็มาดิ ไอ้เหี้ยเอ้ย กด
That's better. Now I need to turn on the second fuse box.
ปิดไฟเลย อะไรนะเมื่อกี้มันพูดว่าอะไรวะ หืมอะไรอ่ะมันพูดว่าอะไรอ่ะกูไม่ได้ใส่ใจไง เมื่อกี้ เสียงเหี้ยอะไรครับ มันมาล็อก เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูตกใจกูตกใจประตูเมื่อกี้แสงแม่งกระพริบไง เหี้ยเอ้ย
Holy shit.
Holy shit Holy shit อะไรวะ กูไม่เห็นอะไรหรอกแต่กู Holy shit ตามมันอะอะไรวะ ซาวแม่งขนาดนี้กูว่าแม่งต้องมีตัวว่ะเหี้ย อะไรวะไม่มีอะไรเนี่ย แล้วเมื่อกี้ Holy shit อะไรอะ ล็อก มันสับจากไหน เอ้า ไอ้เหี้ยหุ่นยนต์ตรงนี้หายครับ ตรงไหนอะ ตรงนี้เหรอ
Well, starting to remember.
ดี เริ่มจำได้แล้วสินะ
How do you like my gift?
ไหนช่องของขวัญที่ให้ไปไหม
Like it? Like it?
ชอบไหม
It loves, loves to play.
โอ้ให้ไปเล่นด้วยอ่ะ เฮียแล้วครับเฮียแล้วครับ เฮียแล้วครับไหนประตูไหน แอบไอ้เฮียกระตุก โอ้ยเฮียขนลุกเลย โอ้ แม่งเฮ้ยสุดๆไอ้เฮียเหมือนไอ้นี่เลย เหมือนเกมไทยแล้วอะ อะไรวะกูลืมแล้ว Home Sweet Home อะ ไอ้เหี้ยแล้วหัวใจเราเต้น ที่นี่มันหุ่นหมาป่านี่ว่ะ โอ้โหหัวใจกู มันเดินไปมันเดินไปแล้วเหรอ ผมออกแล้วนะ น่าจะไปแล้ว มันมาวะมันเดินกลับมาผมได้ยิน นั่น จริงๆด้วย ไอ้เหี้ยนะแม่ง รอ รอจังหวะ ที่มันเงียบที่สุด มันหยุดเดินหรือว่าอะไรวะ เงียบไปเลย แล้ว อ๋อประตูนี้เปิดแล้ว อ๋อโอ๊ยเชี่ยเอ้ย มีเอกสารเนาะกูไม่อ่านแล้ว ไม่รู้ว่าสำคัญหรือเปล่านะ แอบได้ปะเนี่ย ขอพักใจก่อนไปเว้ย เฮียไม่ใช่มานะมึง เฮียแล้วเฮียแล้วกูมองไม่เห็น มึงก็เปิดไฟดิ เอา โอ้ขอโทษครับ กูขอโทษเลยคนดูกูกูไม่เห็น กูมองไม่เห็นจริงๆ กูจะไปเห็นเหี้ยอะไรเนี่ยไฟกูดับมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย game มึงบั๊กอะไรเนี่ย เฮ้ย แล้วกูจะไปเห็นทางอะไรล่ะเหี้ยมึง มึงแกล้งกูปะเนี่ย ขอโทษครับ มันไปนู่นแล้ว มันไปนู่นแล้ว เฮ้ยมึงแกล้งกูปะเนี่ย เอ้า โอ้โห พระเจ้า เชี่ยอะไรวะไอ้เชี่ยมันคือแม่งดับไฟกูเห็นเห็นอะ มีเชี่ยอะไรอะ อุ้ยไอ้เชี่ยมีอีกตัวหนึ่งครับตรงนี้ เฮ้ย มีอะไรให้กูเก็บปะเนี่ย รีบก่อน เดี๋ยวมัน เหี้ยวาย เหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยกูมึนหัวหมดแล้ว มีอะไรครับ อ๋อเดี๋ยวขออ่านแป๊บนึง ในรัฐโคโลราโดในเมืองออโรราตามพยานเมื่อเวลา บ่าย โมงบ่ายโมงเป๊ะ มือปืนไม่ปรากฏชื่อเข้ามาในบ้านและคุกคามครอบครัวเพื่อนบ้านและผู้คน โทรเรียกตำรวจ ในรายงานว่ามีเสียงดังมากจากในบ้านเจ้าหน้าที่ตำรวจ มาถึงที่เกิดเหตุเพื่อให้เป็น คนแรกในระหว่างการต่อสู้ ก็คือผู้หญิงคนหนึ่ง เสียชีวิตและชายหนึ่งได้รับบาดเจ็บเจ้าของบ้านกำลังรับการรักษาในโรงพยาบาลใน อาการโคม่าอาชญากรพยายามหลบหนี และแม้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะไม่ได้รับบาดเจ็บแต่เขาก็ได้รับการประเมินทางจิตตำรวจปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นในคดี แล้วมีอะไรอีก เหี้ยอะไรล่ะ ฮะอยู่ในกล่องนี้เหรอ มันมีอะไรอีกปะเนี่ย อะไรวะ ฟัง จะฟังเสียงว่าไอ้ตัวนั้นมันเดินมาเปล่า ไอ้เหี้ยมึงจะร้องจะเคาะทำเหี้ยอะไรล่ะ เฮียแล้วครับเฮียแล้วเฮียแล้วครับมันมาแล้ว โอ้โหช้าจังมึง ปิดไฟ เฉย หัวใจกูเต้นครับ ทำอะไรต่อครับเนี่ย ทำที่อะไรต่อครับเนี่ย กดแท็บ อ๋อ ไอ้สีเขียวๆนี่ ตอนนี้เราอยู่ไหนวะคือเราต้องไปตัวสีเขียวๆนี้ใช่ไหม ปิด เดี๋ยวแบตหมดแล้วยังไงอะ น่าจะไปแล้ว ขอดูให้ชัดเจนก่อน น่าจะไปแล้วครับ ช่วงนี้ต้องพูดเบาๆหน่อย ไอ้เหี้ยแอบใต้โต๊ะ แอบยังไงอะ แอบใต้โต๊ะไม่ได้ครับ แม่งมาแน่เลยวะ มีอะไรปะเนี่ย นี่มันคือห้องเรา เอ้ากูลืมปิด เฮ้ยเฮียแล้ว เฮียไอ้หอบ โดนแน่ ไอ้สัตว์ รอฟังเสียงก่อน เฮ้ยนี่ไงคีย์การ์ด
Looks like it is the key card for some door.
ใช้กับอะไรอันนี้เหรอ โอ้ยโอเคว่ะ เฮ้ย แอบใต้โต๊ะ ใต้โต๊ะดิเฮีย กูได้ยินเสียงไง ถ้าอัดคลิปเสร็จแล้วตัดต่อผมจะทำให้คลิปมันสว่างกว่านี้แล้วกันนะ เพราะว่าขนาดผมเล่นเองแม่งยังมองไม่เห็นเลยอะมันมืดมากกูมีนี่อยู่นี่ว่ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย พอกูได้ยินเสียง ไม่มาแม่งซะงั้น ไอ้เหี้ยอยู่ข้างหน้ากูเลย มืดมาก บอกเลยว่ามืดมาก คือตอนนี้ผม ผมสงสัยว่าผมอยู่ไหน ไปไหนแล้ววะ มันไปไหนของมันแล้ววะ คีย์การ์ดสีแดง เอ๋นี่ไง เปิดอยู่วะ
Well, now it seems the whole building is lit.
เหรอ
Sick bastard!
นั่นมันสมุนโรคจิต
A giant cat!
นั่นนี่ มันคิดจะทำ อะไรอ่ะฉันว่าฉันควรจะออกห่าง
What else can you think? The tablet battery is empty.
แบตเตอรี่กำลังจะหมด
I remember there was a charger in Ben's room.
เราจำ ได้ว่าแบต ที่ชาร์จอยู่ในห้องเบน โอ้ย กระตุก เสียงอะไรวะ เสียงเนี้ยแคดดี้กองวะ ไอ้เหี้ยเสียงเหมือนคนตีกลอง อยู่ข้างบนหัว เฮียแล้ว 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 คือมึงจะไม่ให้กูไปไหนเลยใช่ไหม ไอ้เหี้ยมุดดิ โถ เดี๋ยวทุบกระจกแตกเลยเหี้ยเอ้ยทำไมมึงไม่ก้มลงไปวะ ฮึ
The tablet battery is empty. I remember there was a charger in Ben's room.
โอเค ฮะ อะไรวะ เฮ้ย แล้วมีอะไรอ่ะเฮ้ยเฮียไม่มีอะไรแล้วอ่ะมีของอะไรที่กูนี่ไง
Bingo. Let's try to open the door.
แหม่ ว่าต้องมีตัวมาเชื่อไหม ฮะ cutscene cutscene แล้วมันก็ยืนดู
That's just great.
มันยอดมากยอดพ่อมึงดิ ไปดีจ้ะ เอ้าไอ้เหี้ย เอา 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 กูบ้าไปแล้วไอ้เหี้ยโอเคก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้ part สองต้องมาแน่ part สองมาแน่ๆโอเคตามกันได้เลยตอนนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย